สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 188 นะคะ 188 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่ @304bibew นะคะ สายด่วนตามนี้เลย สั่งด่วนปิดด่วนนะคะ 0834374753 นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยที่ @304bibew นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะพี่ๆค่ะ มาวันนี้นะ แคปหน้าจอแล้วสแกน QR code ได้เลยนะคะนี่นะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ วันนี้มาในราคาเดิมนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ <coughs> เริ่มจากนะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะคะ ชุดเหรียญหลวงปู่ทิมเลี่ยมเก่านะคะ มีจีวร มีหมากนะคะ มีเขาเรียกอะไรนะยาเส้น มีเนี่ยนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าวินเทจแบบนี้เลยนะคะ พร้อมหมากพร้อมจีวรเลยนะคะ เหรียญนะ เหรียญหลวงปู่ทิม นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเหรียญเจริญพรนะ ปี 2517 นะคะ ปี 2517 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหนุมานค่ะหนุมาน อันนี้เป็นเนื้อผงนะคะหนุมานเนื้อผงนะ สีทองทองนะคะ รู้สึกว่าเขาจะทาทองนะ หรืออะไรคือไม่รู้เหมือนกันนะ แต่น้องอาจจะผิดก็ได้นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เป็นหนุมานนะคะ เนื้อผงเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ แบบนี้เลยไม่มีห่วงนะคะ ไม่มีห่วง เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยกันน้ำได้นะคะ พี่ๆขากันน้ำได้เป็นเนื้อผงนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงิน เลี่ยมเก่าวินเทจนะคะ หลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่าวินเทจแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีพลาสติกใส่นะ ด้านหน้าไม่มีนะคะ นะ ไม่มีนะคะนี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปนะ300 บาทค่ะ300 บาท องค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ อันนี้เป็นพระปุหนังค่ะ เลี่ยมรัดแบบนี้นะ ด้านหลังแบบเลี่ยมตันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นเลี่ยมตันมีห่วงแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปุหนังนะคะ เนื้อชินปุหนังแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระเนื้อดินค่ะ เนื้อดิน มันๆเก่าๆเลยนะคะ อันนี้สภาพใช้นะคะ สภาพใช้ นี่นะคะ มันๆเลย300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระซุ้มกอค่ะ พระซุ้มกอเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขใส่กรอบแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขปิดทองด้านหน้านะคะ ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ให้ดูกันไปเลยนะคะ ใส่กรอบแบบนี้ได้เลยนะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระรูปหล่อค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่ทวดหรือเปล่านะคะ เป็นพระรูปหล่อแบบนี้เลย สภาพใช้นะคะ อันนี้สภาพใช้ มันๆหน่อยนะคะ มันๆหน่อย แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญาค่ะ พี่ๆค่ะ พระนางพญาเก่าๆนะคะ คราบเขาเรียกอะไรนะ คราบสนิมเม็ดแร่คราบเขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบนะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นะ เม็ดแร่นะ เม็ดแร่แบบนี้นะคะ พระนางพญานะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ เก่าๆวินเทจแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อ น่าจะเป็นพระสังกัจจายนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้นะ สีออกเงินเงินนะคะ สีออกเงินเงินแบบนี้เลย นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ เก่าๆเลย300นะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงิน ตามสภาพแบบนี้นะคะ เขาน่าจะเป็นหล่อโบราณนะคะ ที่แบบว่าหล่อไปแล้วมัน ไม่เต็มนะคะ ผิวขรุขระมากเลยเนี่ยนะ เป็นแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระรูปหล่อค่ะ อันนี้เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบ สภาพใช้นะคะ สภาพใช้ นี่นะ300นะคะ300รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปตามสภาพแบบนี้เลยนะ ห่วงหักนะคะ ห่วงหักแบบนี้เลยนะคะ เขียวๆแบบนี้เลย เขียวๆคราบๆแบบนี้นะ นี่นะคะ300 บาทนะคะพี่ๆค่ะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระกิ่งค่ะพระกิ่ง ไม่มีเสียงกิ่งนะจ๊ะไม่มีเสียงกิ่งแบบนี้นะคะเป็นการหล่อประกบนะคะดูขอบข้างแบบนี้ได้เลยนะเป็นการหล่อประกบแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่จันทร์นะคะแบบนี้เลยสภาพใช้สภาพสึกนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทาค่ะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะ เหรียญหลวงพ่อทานะคะแบบนี้เลย300 บาทนะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ นี่นะคะจอบหลวงพ่อเงินนี่นะ คือเอาจริงๆอ่ะ จอบหลวงพ่อเงินแบบนี้น้องไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นพิมพ์นี้เหมือนกันนะเขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ แต่เหมือนจอบหลวงพ่อเงินนะคะ300นะคะ รายการต่อไปเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะแบบนี้เลยสภาพใช้นะคะ เขียวๆนะ เขียวๆนะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญค่ะเป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะเป็นเนื้อชินตัวเหรียญเป็นเนื้อชินนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะมีห่วงนะมีห่วงมานะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเต่าค่ะวันนี้น้องได้เต่ามา2องค์นะ นี่นะคะเริ่มจากองค์ใหญ่นะองค์ที่1อันนี้จะองค์ใหญ่นะคะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เต่านะคะอันนี้องค์ใหญ่ เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ เต่ารายการที่2นะคะเป็นพิมพ์นี้นะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นองค์เล็กขึ้นเขาเรียกอะไรนะเล็กลงมาหน่อยนึงนะคะแบบนี้นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเนื้อชินค่ะเนื้อชิน นี่นะ สวยๆเลยนะคะ เนื้อชินสวยๆเลย300นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นเขาเรียก ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ เนี่ยค่ะสภาพใช้เป็นการหล่อประกบนะคะด้านข้าง มีขอบข้างแบบนี้นะคะไม่มีกิ่งนะคะไม่มีกิ่งแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อค่ะเป็นเหรียญหล่อแบบนี้นะ นี่นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผงพระปิดตาเนื้อผงนะคะ อันนี้จะเป็นองค์เล็กนะพระปิดตาเนื้อผงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นผงคุกลักหรือเปล่านะคะ จะเป็นอย่างนี้นะ300นะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ แบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ สวยๆอยู่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญอะไรนะ หน้าแบบออกจีนๆนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะตัวเหรียญ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ องค์นี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่อเดียวกันหรือเปล่านะ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าพระครูสิงคุ พระสิงคุณอะไรสักอย่างนะ นี่ค่ะแบบนี้เลย ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกนะคะ แบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญเต่าค่ะ เป็นเหรียญเต่าแบบนี้นะ นี่นะคะ เหรียญเต่าแบบนี้นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ อันนี้เหรียญทรงผนวดนะคะ ปี 2499 นะคะ เหรียญทรงผนวดปี 2499 นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุด ด้านล่างมีเสือนะคะ ด้านล่างมีเสือ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมียัน นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปของดีของเด็ดนะคะ พี่ๆค่ะเซตนี้นะ เซตนี้นะ เซตนี้ในถาดดำนะคะ ในถาดดำองค์ละ500 บาทนะคะ องค์ละ500 บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก นี่ค่ะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรไม่ทราบ เป็นกิ่งอะไรสักอย่างนะ เป็นเลี่ยมกรอบวินเทจกัน พลาสติกนะคะ กันน้ำแบบหนามากอะนะ หนาเป็นนิ้วเลยนะ กรอบอะนะคะ กันน้ำนะคะ500 บาทนะคะ500 บาท นี่ค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่งไม่มีเสียงกิ่งนะคะ องค์นี้ไม่มีเสียงกิ่ง เป็นสีออกเงินเงินนะคะ นี่นะ เป็นสีออกเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สีออกเงินเงินแบบนี้เลย500 บาทนะคะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวด ไม่ทราบเนื้ออะไรนะ ไม่ทราบเนื้ออะไรแบบนี้นะ นี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อไม่ทราบพิมพ์นะคะ แบบนี้นะคะ500 บาทนะคะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะเขาเรียกอะไรนะ หลวงพ่อกวยนะคะ สมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ มีจีวรด้านล่างนะคะ ปกโพนะ เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ องค์ใหญ่ๆเลย เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมานะคะ สวยๆ สภาพดีมากนะคะ เก่าๆนะคะ แต่สภาพดีมาก500 บาทนะคะ500 บาท นี่นะ500 บาทนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สุดท้ายนี้นะน้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ